สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านที่ชื่นชอบในกีฬามอเตอร์สปอร์ตจักรยานยนต์ 2 ล้อระดับโลกทุกๆท่านกันด้วยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 หลังจบการแข่งขันที่ผ่านมาได้มีข่าวคราวเกี่ยวกับมาร์ค มาเกซและก็วาเลนติโน รอสซี่ ทางด้านของผู้จัดการทีมดูคาติเลโนโวทีมโรงงาน Davide Tardozzi ได้เรียกร้องให้ทั้งคู่ทั้งมาร์ค มาเกซและวาเลนติโน รอสซี่จับมือกันและก้าวข้ามความบาดหมางในอดีตที่ผ่านมา หลังจบการแข่งขันใน sprint race เมื่อวันเสาร์ในช่วงระหว่างการมอบเหรียญรางวัลได้มีแฟนๆชาวอิตาลีในสนามส่งเสียงโห่ร้องให้ตระกูลมาเกซทั้งพี่ชายและก็น้องชาย เพราะการแข่งขันที่อิตาลีเป็นดินแดนที่ไม่เป็นมิตรสำหรับมาร์ค มาเกซตั้งแต่เขาได้มีความบาดหมางกับวาเลนติโน รอสซี่ในตอนฤดูกาล 2015 เหตุการณ์ในวันนั้นรอสซี่กล่าวหานักแข่งชาวสเปนมาร์ค มาเกซว่าทำลายความหวังในการคว้าแชมป์โลกของเขาเอง เพื่อที่จะช่วยให้เพื่อนร่วมชาติอย่างฮอร์เก้ โรเลนโซได้ตำแหน่งครองแชมป์โลกในปีนั้น ถัดมาในปี 2018 รอสซี่ได้มีคำปฏิเสธที่จะจับมือกับมาร์ค มาเกซอย่างเปิดเผยในงานแถลงข่าว กลับมาในเหตุการณ์ปัจจุบันหลังมอบเหรียญการแข่งขัน sprint race เสร็จเรียบร้อย ทางด้านบอสของดูคาติเลโนโวดาวิเด ทารอสซี่ได้ออกโรงแจ้งฝูงชนว่า เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ มาร์ค มาเกซเขาใส่เสื้อสีแดงขับให้ดูคาติของเราประเทศอิตาลีอยู่นะ แต่เสียงโห่ร้องพวกนั้นก็ไม่ได้ทำให้มาร์ค มาเกซหวั่นไหว และอาจจะยังทำให้เขาได้ทำผลงานได้ดีที่สุด เพื่อที่จะเอาผลงานมาเป็นคำตอบ มาทางด้านบทสัมภาษณ์ของดาวิเด ทารอสซี่กล่าวไว้ว่า ผมคิดว่าพฤติกรรมที่ไม่เป็นสุภาพบุรุษนั้นไม่ยุติธรรมอีกต่อไปแล้วเมื่อมันเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อ 10 ปีที่แล้ว มันถึงเวลาที่เราต้องให้ความร่วมมือระหว่างกัน เพื่อที่จะให้พัฒนาขึ้นและก้าวหน้ากันต่อไป อีกคำสัมภาษณ์ของดาวิเด ทารอสซี่กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่ชอบมาร์คก็จงอย่าปรบมือ แต่ในความคิดของผมการโห่ร้องหรือการเป่านกหวีดนั้น ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเป็นอย่างยิ่งเลย ผมไม่อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความผิดพลาดของใครหลายคนแต่สำหรับผมแล้ว มันเป็นคนละเรื่องกัน และหลังจบการแข่งขัน sprint race ในวันเสาร์มาเกซกล่าวไว้ว่า การตอบรับในเชิงลบที่เขาได้รับที่ Mugello นั้นลดลงเมื่อปีก่อนถึง 50% กันเลย ทารอสซี่ไม่ใช่สมาชิกในทีมดูคาติทีมโรงงานคนแรก ที่ตอบสนองต่อแฟนๆอิตาลีที่โห่ใส่มาร์ค มาเกซในอิตาลี โดยที่เมื่อปีก่อนเปโก้ บัญญาย่าในการแข่งขันที่มิซานโนเซอร์กิตในช่วงการมอบถ้วยรางวัลได้มีแฟนๆชาวอิตาลีที่มิซานโนกล่าวโห่ร้องให้แก่มาร์ค มาเกซทางด้านเปโก้ก็ได้ติกับแฟนๆชาวอิตาลีไป สุดสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 27 มิถุนายนจนถึง 29 มิถุนายน ก็จะมีการแข่งขันกันต่อเนื่องเลยต่อกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ จะไปดวลการแข่งขันที่สนาม TT Accent Circuit สนามนี้ก็อาจจะเข้าทางทางด้านของฟรานเชสโก บัญญายาแต่เราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีว่าเขาจะทำผลงานได้ดีเหมือนปีก่อนๆหรือไม่ การแข่งขันที่เนเธอร์แลนด์ก็จะมีการถ่ายทอดสดกันในช่องสโปทีวีและสโปทีวีนาวหรืออาจจะรับชมโดยการ Subscribe ในเว็บ MotoGP โดยตรงเลยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมเชียร์นักแข่งในรายการมอเตอร์สปอร์ต 2 ล้อระดับโลกไม่ว่าจะเป็นก้องทัชกรบัวศรีในรุ่น Moto3 แล้วก็ Moto2 ชิปนครินทร์นะครับ ชิปนครินทร์เราต้องมาติดตามกันอีกทีในประเทศเนเธอร์แลนด์เขาจะได้ลงการแข่งขันแทนมาริโอเซโยอาจิอีกไหม แล้วก็รุ่นใหญ่อย่าง MotoGP ก้องสมเกียรติจันทาในทีม LCR Honda ที่ควบ RC 213V ลงดวล แข่งกับนักแข่งหลายๆคน แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ